ดูเหมือนเขมรจะเปิดฉากปะทะรอบที่ 3 ให้ได้นะคะ ตอนนี้เปิดผ้าคลุมปืนใหญ่นะคะ แล้วก็เร่งทหารล็อตใหม่ไปแนวหน้าอย่างด่วนแล้วค่ะ พร้อมทั้งซ้อมยิงปืนอีกแล้วค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดมือลั่นเมื่อไหร่นะคะ จากกรณีที่พลตรีวินธัยสุวารีโฆษกกองทัพบก สรุปภาพรวมการลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาด้านของจังหวัดสระแก้วค่ะ ในพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังบูรพากองทัพภาคที่ 1 บอกว่าเมื่อเห็นว่าสภาพแวดล้อมเริ่มจะปลอดภัย จากก่อนหน้านี้เนี่ยเปรียบเทียบสถานการณ์ในพื้นที่กองทัพภาคที่ 1 และกองทัพภาคที่ 2 ซึ่งเกิดเหตุการณ์ต่างๆอย่างต่อเนื่องมาเนี่ยก็มองว่าปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของการวางกำลังจากสภาพพื้นที่ที่เป็นป่าเขา ส่วนสถานการณ์ต่างๆที่ตอนนี้ก็เป็นข่าวกันเป็นระยะระยะนะคะ ทั้งเสียงระเบิดเสียงจากอาวุธนะคะ อย่างเช่นเครื่องยิงลูกระเบิดนะคะ ที่เกิดข้อผิดพลาดนะคะ ซึ่งมันเกิดขึ้นได้บ้าง แต่ไม่ได้เป็นไปในลักษณะที่มีเป้าประสงค์จะคุกคามต่อปฏิบัติการทางทหารนะคะ ซึ่งท่านก็มองว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของวินัยกำลังพลเนี่ยของเขมรเนี่ยหย่อนยานนะคะ ซึ่งก็เกิดจากที่ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเขามีการสับเปลี่ยนกำลังค่ะ กำลังพลที่มาใหม่เนี่ยก็ไม่ได้มีความคุ้นเคยนะคะ อีกมุมนึงเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นการยั่วยุนั่นแหละ แต่ก็ไม่ได้อยู่ในระดับที่น่ากังวลค่ะ จนกระทั่งส่งผลต่อการทำงานหรือว่าการปฏิบัติการทางทหารของไทยเรา ส่วนในกรณีที่มีข้อกังวลนะคะว่าหากในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวันเลือกตั้งพอดีของไทยเนี่ยกัมพูชาเนี่ยมันจะเสียวินัยอีกหรือเปล่านะคะโฆษกกองทัพบกบอกว่าอันนี้ก็ต้องพิจารณาเป็นพื้นที่ไป เนื่องจากว่าหน่วยในแต่ละพื้นที่ก็ต้องมีช่องทางในการที่จะติดต่อสื่อสาร ถ้าเกิดว่าหน่วยพิจารณาแล้วก็มองว่าไม่ได้รับความร่วมมือหรือว่าไม่ตั้งใจที่จะรักษาข้อตกลงหยุดยิงให้อยู่ในกรอบกติกา คาดว่าในแต่ละหน่วยก็คงจะมีมาตรการดำเนินการตามสถานการณ์ไป ซึ่งนอกจากนี้ในระดับนานาชาติค่ะเขาก็จับตามองท่าทีของไทยและกัมพูชาอยู่ด้วยเช่นกันตลอดระยะเวลาปฏิบัติงานมานะคะ ซึ่งท่านวินไทยเนี่ยก็บอกว่าถือว่าไทยเราเนี่ยได้รับคำชื่นชมนะคะ และจะต้องคงมาตรฐานอันนี้เอาไว้ แต่ยังยืนยันค่ะว่าไม่ต้องกังวล ถ้าหากว่าสิ่งไหนที่พิจารณาว่าควรจะตอบโต้ก็จะตอบโต้ หากมองว่าการกระทำนั้นๆไม่สามารถให้คำตอบกับฝ่ายไทยได้อย่างสมเหตุสมผล ทั้งนี้นะคะจากสถานการณ์ที่ผ่านมาค่ะที่ฝ่ายกัมพูชาสะดุด flare นะคะหรือยิงลูกระเบิด 40 มม.เนี่ยมาตกใกล้กับฐานไทยนะคะ แล้วก็ใช้เหตุผลว่าเสียวินัยเนี่ยถือเป็นข้ออ้างหรือเปล่าโฆษกกองทัพบกนะคะ มองว่า เป็นไปได้ว่าจะเป็นข้ออ้างนะคะ แต่หากว่าฝ่ายกัมพูชามีทัศนคติที่ไม่ดีอย่างนั้นจริงๆเนี่ย เมื่อเวลาผ่านไปความจริงมันก็ปรากฏอยู่แล้ว แต่ว่าในขณะนี้ยังสามารถมองได้ว่ามันมีความสมเหตุสมผลอยู่ พร้อมกับระบุค่ะว่าในท่าทีของการประสานงานเนี่ยสามารถมองออกว่าเป็นไปด้วยความก้าวร้าว หรือว่าเป็นไปด้วยความนอบน้อม ถ้าเป็นไปด้วยความก้าวร้าวก็คงต้องปฏิบัติอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าถ้าเป็นไปด้วยความสมเหตุสมผลมีลักษณะท่าทีในลักษณะที่ว่าไม่ได้แข็งกร้าวหรือกล้าวร้าวเนี่ย อันนี้ก็ต้องพิจารณาอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ขณะที่เมื่อวานนี้ 5 กุมภาพันธ์ค่ะ ที่เพจคณะขอบตาดำพลังเงียบแห่งรัตติกาล ได้โพสต์ข้อความค่ะ ระบุว่า 15 นาฬิกา แนวรบพระวิหารเขมร เริ่มเปิดผ้าคลุมออกจากปืนใหญ่แล้ว หลังจากเสียมยอมรับคำขอโทษเมื่อเช้านอกจากนี้ทางเพจก็ได้โพสต์ข้อความพร้อมกับระบุด้วยว่า ดึกๆตีหนึ่งตีสองทหารเขมรก็ขนเสบียงเข้าฐาน บ่งบอกว่าทหารที่แนวหน้าของเขมรอยู่ประจำการเยอะในช่วงนี้ มีความพร้อมทั้งกำลังพลและเสบียง ทหารเขมรฝึกเสร็จหลายหน่วย ก็ส่งมาแนวหน้าเลย ต้องไม่ให้เสบียงขาด พวกมาใหม่กำลังใจดีกำลังห้าว เมื่อวานก็โชว์พลังกดยิงลูกระเบิด 40 มม.ข่มขวัญทหารไทย ว่ากูมาแล้วนะเว้ย ไอทิศถึงกูจะยิงมึงแล้วมึงกล้าทำอะไรกู ทำให้ทหารเขมรหลายหน่วยก็ฮึกเหิม แล้วก็ข่าวก็แพร่สะพัดไปในกลุ่มของทหารเขมร มันก็เลยทำให้ไม่ได้กลัวเลยนะคะ แล้วก็ยังท้าทายทหารเสียมอย่างต่อเนื่อง ยิ่งมีแต่คนบอกว่าเก่งและดัง มีของบริจาคมากมาย ทหารเขมรก็ไม่ได้กลัวเรื่องของวินัยด้วย ก็ตามที่เห็นยิ่งได้ก็ยิ่งยั่วยุ แล้วก็ยิ่งได้ใจ แล้วก็ยิ่งมีความสุข อย่างไรก็ตามมีรายงานค่ะว่ากองพันทหารราบของกัมพูชาเนี่ย ฝึกเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามกำหนด แล้วก็กำลังเตรียมเคลื่อนกำลังพลเข้าสู่พื้นที่แนวหน้าเพิ่มเติมค่ะ หลังจากที่สัปดาห์ก่อนเนี่ยก็มีการส่งกำลังพลอีกชุดหนึ่งเข้าพื้นที่ โดยเคลื่อนที่เป็นแนวแถวต่อเนื่องยาวนะคะ และหน่วยดังกล่าวเนี่ยอยู่ในความพร้อมสนับสนุนภารกิจตามแผนที่ได้รับมอบหมายค่ะ ขณะนี้สถานการณ์ในพื้นที่ก็ยังคงถูกจับตาอย่างใกล้ชิดจากทุกฝ่ายนะคะ ล่าสุดค่ะ 6 กุมภาพันธ์นะคะ เพจ Army Military Force โพสต์คลิปค่ะ ระบุว่าทหารเขมรเนี่ยลงคลิปในกลุ่มเทเลกราฟวันนี้นะคะ แสดงให้เห็นการฝึกซ้อมระดมยิงปืนคอสัญชาติจีนค่ะ แบบ Type W86 120 มม.ค่ะ ฝึกยิงอีกแล้ว แล้วเป็นของใหม่ซะด้วย โดยระบุแคปชั่นนะคะ บอกว่าซ้อมยิงปืนคอ 120 ครั้งใหญ่ เอาละค่ะ ไปดูคลิปกันค่ะ ก็ขออย่าให้มือลั่นเหมือนอย่างที่ผ่านๆมานะคะ